大家好สวัสดีค่ะ เด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยที่ดูทางบ้านนะคะ และคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะ จอยเหล่าซือก็จะมาสอนเกี่ยวกับ水果กันอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้จอยเหล่าซือก็จะทบทวนเรื่อง水果กันให้เด็กๆจำได้นะคะ เรื่อง水果การถามประโยคถามว่านะคะ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปจอยเหล่าซืออาจจะต้องประเมินเด็กๆนะคะ ประเมินทดสอบการประเมินนะคะว่าเด็กๆจำภาษาจีนได้ไหมนะคะ โอเค เราจะถามว่า เราซื้อถามว่า你喜欢什么水果你喜欢什么水果เราซื้อเป็นคนถามนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนถามน้องก็ได้ แล้วให้น้องฝึกตอบนะคะ ฝึกตอบแบบไหนคะเราไปดูกันเลยนะคะ เราซื้อเน้นย้ำเรื่องการตอบคำถาม ถ้าคนจีนเขาถามน้องว่า ถ้าคนจีนเขาถามเด็กๆว่า你喜欢什么水果พอน้องฟังปุ๊บ แล้วเด็กก็ต้องตอบคำว่า我喜欢我喜欢喜欢อะไรคะ喜欢芒果นะคะ喜欢芒果นะคะ แปลว่ามะม่วงนะคะ มะม่วงแบบนี้เลย เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นของจริงไหมคะ我喜欢芒果我喜欢芒果แปลว่าฉันชอบมะม่วงนะคะ我喜欢芒果นะคะฉันชอบ ต่อไปนี่เราซื้อมีของจริงมาให้เด็กดูด้วยนะคะ นี่เลย我喜欢菠萝เด็กๆเคยเห็นไหมคะ菠萝นะคะ菠萝แปลว่าสับปะรดนะคะ我喜欢菠萝นะคะ หนูชอบอะไรแล้วหนูก็ใส่ผลไม้ที่ตัวเองชอบไปนะคะ นี่เราซื้อมาให้เด็กๆได้ดูของจริงด้วย ของจริงมันเป็นแบบนี้ลูก我喜欢菠萝นะคะ我喜欢菠萝แปลว่าฉันชอบสับปะรดนะคะ ต่อไปค่ะ นี่เลย葡萄葡萄我喜欢葡萄我喜欢葡萄葡萄萄ให้พูดเสียงเบาๆนะคะ我喜欢葡萄นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกเก่งมากนะคะ นี่ต่อไปค่ะ 我喜欢喜欢อะไรคะนี่เราจะมีของจริงมาให้เด็กๆดูด้วย นะคะ我喜欢苹果我喜欢苹果นะคะ我喜欢苹果แปลว่าฉันชอบแอปเปิลใช่ไหมคะเด็กๆใครชอบนะเราซื้อชอบมากเลยผลไม้ชอบทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าที่เราซื้อมาสอนเด็กๆเราซื้อไม่ได้ทานนะคะ ชาวไหม ชาวไหม นะคะใครชอบชาวเหมยใครชอบสตรอเบอรี่我喜欢草莓我喜欢草莓นะคะ我喜欢草莓แปลว่าฉันชอบสตรอเบอรี่นะคะเราไปดูกันค่ะเราไปดูกันคำอื่นนะคะ ต่อไปค่ะ เซียงเจียวใช่ไหมคะเซียงเจียว我喜欢喜欢อะไรคะเด็กๆนี่เลยมาแล้วแทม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 我喜欢เซียงเจียวนะคะนี่เด็กๆจ๋าเห็นไหมคะ我喜欢เซียงเจียวนี่มีอีกอันนึงด้วย <laughs> 我喜欢เซียงเจียวนะคะเด็กๆอยากทานไหมคะลูกมันเหลืองหมดแล้วค่ะนี่เราซื้อมาสอนไว้ให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ我喜欢เซียงเจียวนะคะแปลว่าฉันชอบกล้วยค่ะ ต่อไปค่ะ นี่เลยอึ๊บอู้มาแล้ว ซีกวาซีกวาแปลว่าแตงโมนะคะ我喜欢西瓜我喜欢西瓜นะคะ我喜欢西瓜แปลว่าฉันชอบแตงโมนะคะแตงโมลูกใหญ่จังเลย我喜欢西瓜หมดแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆชอบผลไม้อะไรเด็กๆก็พูดนะคะพูดไปเลยค่ะ พูดว่า我喜欢我喜欢草莓我喜欢香蕉我喜欢我喜欢橘子我喜欢葡萄นะคะ我喜欢西瓜นะคะเด็กๆค่ะ我喜欢菠萝นะคะ我喜欢菠萝แบบนี้นะคะให้เด็กๆฝึกพูดบ่อยๆแล้วเด็กๆจะเก่งมากเลยค่ะ จอยเราซื้อก็ฝากคำศัพท์ไว้ให้เด็กๆด้วยนะคะ แบบนี้เลยเด็กๆจ๋า โอเคไหมคะ你喜欢什么水果เธอชอบผลไม้อะไรหรือว่าหนูชอบผลไม้อะไรนะคะก็ให้เด็กๆเอาผลไม้นี้ไปตอบกันนะคะ หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ 再见。